สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ wartech zone ช่องที่พาคุณไปรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์และระบบขีปนาวุธจากทั่วโลกถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Ghost Strike สองพันยี่สิบหก ขีปนาวุธอัจฉริยะที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล่องหนกับความแม่นยำระดับสูง เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจและต้องการเข้ามาเป็นเจ้าของ Ghost Strike สองพันยี่สิบหก เป็นขีปนาวุธแบบอากาศสู่พื้นรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นจากพื้นฐานของรุ่น Ghost Strike เดิมที่ใช้ในหลายภารกิจทางการทหารของสหรัฐอเมริกา จุดเด่นหลักของเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบหก นี้คือการยกระดับระบบนำทางและระบบพรางตัวให้สามารถทำงานได้ดีกับสภาพแวดล้อมสงครามยุคใหม่ ทั้งยังสามารถหลบหลีกเรดาร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น Ghost Strike สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบนำทางแบบ ไอ เอ็น เอส ผสมผสานกับ จี พี เอส และการประมวลผลด้วย เอ ไอ ทำให้สามารถคำนวณเส้นทางและเป้าหมายได้แม่นยำสูง แม้ในสถานการณ์ที่สัญญาณ จี พี เอส ถูกรบกวนหรือถูกปิดกั้นตัวขีปนาวุธยังคงสามารถเดินทางไปยังเป้าหมายได้อย่างถูกต้อง ความเร็วในการเดินทางของ Ghost Strike สองพันยี่สิบหก อยู่ในระดับซับโซนิกหรือความเร็วต่ำกว่าความเร็วเสียงแต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษคือรูปทรงและวัสดุที่ใช้ผลิตตัวจรวด ซึ่งทำให้มีความสามารถในการล่องหน หรือ stealth ได้ดีเยี่ยมสามารถเล็ดลอดผ่านเรดาร์ของศัตรูได้อย่างเงียบเชียบ ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินอย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์บัญชาการคลังอาวุธหรือระบบป้องกันภัยทางอากาศตัวหัวรบมีขนาดน้ำหนักประมาณ สองร้อยยี่สิบหก กิโลกรัม และสามารถเปลี่ยนหัวรบได้ตามลักษณะของภารกิจ เช่นเจาะเกราะแรงสูงหรือหัวรบระเบิดวงกว้าง อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือ Ghost Strike สองพันยี่สิบหก สามารถยิงจากเครื่องบินรบหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า หรือแม้แต่เครื่องบินไร้นักบิน ยู เอ วี รุ่นใหม่เช่น เอ็ม คิว ยี่สิบห้า ทำให้มีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการสูงมาก และสามารถส่งขีปนาวุธเข้าโจมตีได้จากระยะไกลโดยไม่ต้องให้เครื่องบินเสี่ยงเข้าใกล้เขตป้องกันของศัตรู ในการทดลองทางทหารช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า Ghost Strike สองพันยี่สิบหก สามารถโจมตีเป้าหมายจำลองได้สำเร็จในอัตราความแม่นยำถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากในกลุ่มขีปนาวุธแบบอากาศสู่พื้นขนาดกลาง และยังสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางได้ทันทีหากพบเป้าหมายใหม่ขณะเดินทาง เรื่องราคาก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ Ghost Strike สองพันยี่สิบหก มีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สี่สิบสี่ ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลูกซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ก็สมเหตุสมผลเมื่อพิจารณาถึงความแม่นยำ เทคโนโลยีล่องหนและความยืดหยุ่นในการใช้งานในสนามรบจริง ในปี สองพันยี่สิบหก สหรัฐอเมริกาได้เพิ่มงบประมาณในการจัดซื้อขีปนาวุธรุ่นนี้เข้าประจำการกว่า สามพัน ลูกและมีการเสนอขายให้กับพันธมิตรหลักอย่างสหราชอาณาจักร ญี่ปุ่นและออสเตรเลียโดยอยู่ในขั้นตอนการเจรจาด้านสัญญาความมั่นคงและเทคโนโลยีร่วม สำหรับประเทศไทยแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการถึงความสนใจใน Ghost Strike สองพันยี่สิบหก แต่ด้วยลักษณะภารกิจของกองทัพอากาศไทยและการพัฒนาศักยภาพทางเทคโนโลยี ก็อาจมีความเป็นไปได้ที่อาวุธชนิดนี้จะอยู่ในรายชื่อที่ถูกจับตามอง จุดสำคัญที่ทำให้ Ghost Strike สองพันยี่สิบหก โดดเด่นคือความสามารถในการหลบหลีกระบบป้องกันภัยของศัตรูได้อย่างแนบเนียนด้วยเทคโนโลยี Low Observable และโครงสร้างที่ดูเหมือนอากาศยานพลเรือนทำให้สามารถบินผ่านพื้นที่เป้าหมายได้โดยไม่ถูกตรวจจับ นี่คือสิ่งที่ทำให้มันมีขีดความสามารถในการโจมตีเชิงลึก โดยไม่เปิดเผยตัวจนกว่าจะถึงเวลาโจมตี และนี่คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับขีปนาวุธ Ghost Strike สองพันยี่สิบหก ที่กำลังถูกจับตามองจากทั่วโลก มันไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของอนาคตแห่งสงครามยุคใหม่ ที่อาวุธต้องทั้งแม่นยำรวดเร็วและยากต่อการตรวจจับ หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม wartechzone ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ